สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมกล้วยตานีด่างนะครับ นะฮะกล้วยตานีด่างต้นนี้นะครับ เป็นกล้วยที่แยกหน่อมาจากต้นแม่นะครับ นะฮะเพิ่งแยกมาได้ประมาณ อ่าสิบ สิบสี่วันนะครับ กล้วยตานีด่างนะฮะจะเป็นกล้วยที่นิยมนะครับนิยมในวงการไม้ด่างนะครับ ก็ นะฮะหลายสวนนะครับ เขาก็ปลูกไว้นะครับ ซึ่ง ตลาดต้องการนะครับตอนนี้ก็ มาแรงอยู่นะครับ เรื่องราคาก็ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใครมีก็ขาย ได้ตลอดนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยจะพอกับ ความต้องการของตลาดนะครับ ตอนนี้นะฮะ กล้วยตานีด่างนะครับ มีลักษณะก็จะเป็น ด่างขาวนะฮะ ก็จะเป็นด่างขาวๆแบบนี้นะฮะ ด่างขาวเขียวนะครับ ใบปกติก็จะเขียวแล้วก็จะมีด่างขาว นะฮะแทรกขึ้นมานะครับ สวยนะครับ เป็นกล้วยไทยที่มีรูปลักษณะสวยแข็งแรงนะครับ คือกล้วยตานีด่างเนี่ย ต้นเขาก็จะด่างแล้วก็มีลายด้วยนะฮะ จะมีด่างแล้วก็จะมีลาย จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ สวยนะฮะ นี่นะครับ เห็นนะฮะ อันนี้คือ เขาจะลายขึ้นไปอย่างนี้เลยนะฮะ ยิ่งโตยิ่งเห็นลายชัดมากนะครับ ยิ่งโตเขาจะยิ่งชัด ลายเขาจะมีเสน่ห์มากนะครับ กล้วยตานีด่างเนี่ยเขาจะด่างทุกใบนะฮะ เกิดมาปุ๊บด่างเลยนะฮะ ด่างตั้งแต่ใบแรกเลยนะฮะ เนี่ยเนี่ยสังเกตดูนะครับ นี่ใบที่หนึ่ง นะครับ ใบที่สองนะฮะ ใบที่สองก็ด่างเลย ใบที่หนึ่งก็ด่าง ใบที่สามด่างนะฮะ สี่นะครับ นี่ใบที่สี่ พอมาใบที่ห้านี่ด่างเข้มเลย ชัดมาก เห็นไหมครับ ด่างขาว สลับกันแบบนี้นะฮะ สวยแข็งแรงนะครับ อันนี้เป็นใบที่หกกำลังแทงหลอดมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าก็จะมี ขาวๆแซมมาอยู่นะฮะ ในหลอดนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ ก้านเขาก็จะด่างมีเส้นลายนะครับ มีเส้นลายแบบนี้เลย นะฮะ นี่คือเอกลักษณ์ของกล้วยตานี นะครับ แล้วก็ เป็นไม้ที่ โตไวนะครับ เลี้ยงง่ายโตไว ตลาดต้องการนะครับ ตลาดไม้ด่างต้องการเยอะนะฮะ ใครมีเนี่ยผมเห็นขายได้ตลอดนะครับ ขายได้ตลอด นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ราคาค่อนข้างจะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขยับไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าใครมองหาอยู่นะครับ ต้นนี้ผมขายนะครับ ผมขายอยู่นะฮะ นะครับ ต้นนี้ผมขายนะฮะ ก็ ถ้าชอบก็ทักมาได้นะครับ นี่เลยนะฮะ Facebook ธงชัย บุรีรัมย์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สี่ หก ห้า ห้า เก้า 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 นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ ก็ตามนี้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรผมนะครับ ทักมาทาง ไลน์ ก็ได้นะครับ ถ้าไม่สะดวกโทรก็ทักมาทาง ไลน์ นะฮะ คุยกันได้นะครับ ทาง ไลน์ ก็ยินดีตอบนะครับ ทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวส่งรูปเพิ่มเติมให้สอบถามรายละเอียดได้นะฮะ เดี๋ยวแจ้งราคาทาง ไลน์ ให้นะฮะ นี่ครับ เป็นไม้ที่สวยเลี้ยงง่ายนะครับ ผมปลูกไว้อยู่ประมาณ สามต้นนะฮะ ตานีด่างนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณสาม สามต้นนะฮะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นต้นเล็กสุดนะครับ ที่ผมเลี้ยงอยู่นะฮะ จริงๆเสียดายนะครับ เพราะว่าต้นนี้สวยนะฮะ ถ้ามีลูกค้าซื้อก็เสียดายอยู่ <laughs> แต่ก็ ไม่เป็นไรครับ แบ่งกันไปได้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ ผมปลูกใส่กระถางนะฮะ กระถาง สิบสาม นิ้วนะฮะ สิบสาม นิ้วนะครับ ความสูงของต้นนี้ นะฮะ เดี๋ยวให้ดู ความสูงก็ประมาณ นะครับ ดูหลอดแล้วกัน หลอด หลอด อ่า ปลายหลอดนะ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ถ้าเอาใบนั้น กลางขึ้นมาก็น่าจะประมาณ เจ็ดสิบ กว่านะครับ นะฮะ ก็ต้น อุ๊ย ต้นนี้นะฮะ มีทั้งหมด ห้าใบนะฮะ ห้าใบแล้ว แล้วก็ใบที่หกกำลังแทงหลอดขึ้นมานะครับ อีก ประมาณ สี่ห้า วันก็น่าจะกลางนะครับ หลอดนี้นะครับ ตอนนี้รากเขาก็เริ่มเดินดีอยู่นะฮะ รากเขาเริ่มเดินแล้วนะครับ ก็ถ้าใครซื้อไปก็สามารถไป ลงดินได้เลยนะครับ หรือว่าจะลงท่อหรือใส่เข่งก็ได้เลยนะครับ สำหรับต้นนี้ นะครับ เดี๋ยวให้พิจารณานะฮะ นี่ลำต้นนะครับ นี่คือลำต้น ดูนะครับ นี่คือกล้วยตานีนะครับ เขาจะมีเส้น ด่างนะฮะ ด่างที่ต้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ จริงๆแม่ต้นนี้นี่ด่างชัดด่างจัดเลยนะฮะ ต้นแม่เขานะครับ พอดีไม่ได้ถ่ายรูปต้นแม่มา นี่ สวยนะครับ ก็เดี๋ยวใบแรกนี่เดี๋ยวเขาก็จะทิ้งไป ก็จะปอกเปลือกนี้ออก ก็จะเห็นลายตรงนี้ได้ชัดขึ้นนะครับ ผมขายไปต้นที่แล้วไม่ได้ไม่ได้ด่างขนาดนี้เลยนะฮะ ต้นนี้ถือว่าด่างแบบสวยมาก ต้นนี้ด่างสวยมาก ดูนะฮะ แข็งแรง นะครับ เห็นไหมครับ หลอดใหม่ โอ้โห ด่างขึ้นมาเลย ขาวมาเลยนะครับ นี่ สวยนะครับ ดูนะฮะ ต้นเขา ดูโคนต้นนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดู โคนต้นก็ประมาณสองนิ้วนะครับ นิ้วเกือบสองนิ้วนะครับ เกือบสองนิ้วนะฮะ นี่นะครับ นี่เบอร์โทรผมเลยนะครับ ตามนี้นะครับ แคปไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ทักมาได้ทางไลน์นะครับ เบอร์นี้ก็คือ ไอ ดี ไลน์ผมเลยนะครับ นะฮะ หรือจะมาชมต้นจริงก็ได้นะครับ อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมลงต้นใหม่ให้ชมอีกนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ฝากกดติดตามนะฮะ ติดตามด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวมีไม้ด่างสวยๆ ราคาแบ่งๆเบาๆ มาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ